นะครับผม
Tonight it comes true. Ooh, let's start some rumors. I wanna start some rumors with you. With you. With you. I wanna start some rumors with you. Yeah. Rumors.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในกับ WarZ Server After X นะครับผมก็เป็นแนวเซตเลเวลนะครับผมก็มาดูรูปในส่วนของโปรโมชั่นกันก่อนเลย ตามภาพเลยนะครับ เติม 50 ถึง 1,000 บาทนะครับผมเติม 90 บาทขึ้นไปคือได้กล่องสุ่มนะครับ อัตรากล่องสุ่มเนี่ยก็คือมันจะได้เป็นเซตเลเวลนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเลเวลอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาดูในเกมกันดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการฟาร์มบอสนะครับผมการฟาร์มบอสก็มีสิทธิ์ drop เซตเลเวลตั้งแต่แบบเนิ่นๆเลยนะถึงเลเวล8โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเซิร์ฟนี้ของฟาร์มแบบถึงใจนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของที่แชร์กลุ่มนะครับ ก็ได้ของตามภาพเลยนะครับ รวมถึงสมัครใหม่ได้อะไรบ้างก็ตามรูปนะครับก็ได้ตามภาพเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าเปิดกล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้าง อัตราที่drop 10%เนี่ยผมเห็นเป็นเซตเหมือนซามูไรสีแดงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็โอเคตัดภาพมาในเกมละเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เรามาอยู่คนเดียวนะ safe zone นี้นะครับ มาเปิดเลย เปิดไงวะเนี่ย อ๋อต้องเปิดแบบคลิกคลิกขวาอ๋อคลิกอ๋อเปิดเป็นกาชา มีค่ามาแอนิเมชันได้ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้เซตเวลอะไรเอ่ย 5.5 นะครับผม หากใส่ครบเซตจะบวก 10%โอ้ เอาเรื่อง โอ้โห แต่แบบว่ายังไม่ได้ของเลยนะ โอ้โห โอ้โห เซตกาชา กาชาเกลือ เราได้มาแล้วหนึ่งเซต ไม่รู้เซตอะไร 5.959หรอ นะครับผม ได้ 59 มา โอเค แล้วเข็มทิศเอาไปทำอะไรกันครับ นี่ น่าจะเอาไป craft ของนะครับ เปิดเลย ปุ๊บ อมยิ้ม เอาไปทำอะไรไม่รู้ แต่เก็บไว้ก่อน ขอของสีแดงได้ไหมขอของสีแดงได้ไหม ยังไม่ข้ามมาเลยนะทุกคน โอ้กาชาถือว่าเค็มอยู่นะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยเกินไปเปล่า ตอนนี้คือ เฮ้ย นี่ไงสีม่วงได้แล้ว เซตเลเวลอะไร 70 นะครับ เปิดไปทั้งหมด 34 กล่อง ได้หัว 70 มาอันนึง จัดว่า เฮ้ย นี่ไงได้ตัวแล้ว มันก็ไม่ยากนี่หว่า ปืนหน้าตาเป็นอย่างนี้โอเค ในปืน damage เท่าไหร่125อ๋อเป็น VS มั้งนะครับผม ส่วนนี้ถึง70เปิดไปครับเราหาของใหม่มีเซตนี้เซตนี้จะได้ไหมเนี่ยชีวิต โอ้โหได้แต่เกลือ แต่อย่างว่านะครับเซิร์ฟนี้เติม90 บาทมันได้ต้อง30กล่องเลยนะอย่างว่าถ้า rate อย่างนี้ก็ไม่มันไม่แปลกนะ เติม1,000นี่โอ้โหไม่รู้ว่าได้กี่กล่องเปิดกันมันมือแล้วทีนี้ เราต้องตามหาเซตสีแดงขอสักชิ้นได้ไหม สักชิ้นอะ อะไรก็ได้สีม่วงมาละหนึ่งอีกแล้ว เฮ้บ เฮ้บ อุ้ยเป๋าสีแดงมาแล้วครับ ไหนไหนไหน เดี๋ยวความสามารถไหมเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้หรอ นี่ไง อ๋อพอเปลี่ยนเป๋าแล้วขึ้นรูปนี้ด้วยนะครับเฮ้ยเจ๋งดี มีความสามารถไหมเนี่ยกระเป๋า ไม่น่ามี ไปครับเราก็เปิด หาของต่อไป โคตรเกลือ ดูดิยังไม่ได้ของดีเลยโอ้ยตกทิ้งเฉย อันนี้ก็100กล่อง ได้เป๋าแดงมันหนึ่ง จาก100กล่อง อุ้ย หน้าไม้แดงมาแล้วครับ ไหนว่านี่ไง เอ๊ะ damage 150ไม่รู้ว่าแรงไหม แต่น่าจะแรง อ๋อแล้วก็ได้อยู่นะอัตราการลั่นนะครับ แสดงว่าของที่ดีที่สุดน่าจะเป็นโอนิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอหน่อยครับ ปืนโอนิขอสักกระบอก สี่ช่องสุดท้าย ปึ๊บโอ้น่าจะเกลือนะครับ ครับผมแล้วก็เก็บไปอาจจะไม่ได้ตัดภาพครับเก็บแบบอย่างนี้เลย ลูกอมนี่มันเอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ ต้องลองไปดูที่ NPC มันน่าจะคราฟของได้นะครับ เปิดไปเพลินๆ ผมไม่รู้ว่าเซตอะไรเป็นอะไรเลยนะเนี่ย NPC ครับของนี่อะไร นี่ปะครับ craft item อ๋อเป็นระบบ craft มีโอกาส item แตก น่าจะยังไม่ได้ลงนะครับนี่ตัว P ป่ะ อ๋อผมลืมบอกไปเลยมีระบบ login ด้วยนะเป็นรายชั่วโมงนะครับ ก็รับของได้เลยนะใครที่ on ครบแล้วนะครับ อันนี้คือระบบครับของ นี่ครับ อันนี้มันคืออะไรบล็อก VDS Max นะผม เปิดต่อยนิดนึง เดี๋ยวเราไปฟาร์มบอสดีกว่าได้อะไรบ้างไม่ได้หวยกัน หัว70นะครับ โหแต่ถือว่า เปิดเยอะอยู่นะถ้าเราจะเอาไอ้พวกเซตสีแดงเซตอะไรเนี่ย เห็นแอดมินบอกว่าเซิร์ฟนี้ของค่อนข้างที่จะมีราคานะครับ ก็เปิดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเราได้สีแดงมาแค่2ชิ้นนะครับจะมีกระเป๋า กับปืนเนาะ แต่ว่าในส่วนของ หัวตัวเนี่ยตัวไม่ออกนะเอาได้ปืนนี้ครับ2กระบอกนะ พอแล้วครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม ถือว่า เกลือไหมผมว่ามันไม่เกลือนะ90 บาทได้30กล่อง ถือว่าโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ลงเซิร์ฟฟาร์มบอสกันเลยดีกว่านะครับไปตามล่าหา80ไม่รู้จะออกไหมนะฮะเดี๋ยวลองไปดูเจนครับ โอเคครับผมก็ตัดภาพกันมาใน map ฟาร์มนะครับมายิงบอสให้ดูกันนะผมว่า มันได้อะไรบ้างนะโอ้มีหลอดเลือดบอสบอกเลยนะ ไปครับผมตัวแรกได้อะไรได้80เลยวะเนี่ย ยิงเพลินๆนะ ปึ๊บเฮ้ย300เลยวะเนี่ย ใช่เปล่า300เลยเหรอ55 50 55แล้วก็กล่องแจกนะครับ อ๋อมัน drop งี้ เราก็ต้องตามหาพวก80นะเนาะไม่รู้จะ drop ไหม ออกดีๆซะหน่อย เซ็ตเขียว55หรือเปล่า อ๋อ50นะครับ เพลินๆนะ เด็กตอนเหลือง เป็นไร ไหนลองเก็บสิเก็บอย่างละอันมาดู นี่อะไรอ่ะ เก็บพัน เลยเหรอ55นะครับ ถ้าใส่ครบเซตจะบวก 10% เลยนะ ก็น่าจะประมาณสักเลเวล6ได้อยู่มั้งถ้าบวก 10% โอ้แต่บอสนี่แบบฟาร์มง่ายมากนะครับคือเกิดทีนึงแบบ10ตัวนะ โห คือถ้าใครสายฟาร์มนี่น่าจะชิวอ่ะ4ตัวท้ายพอแล้วนะครับ มันจะเซตอะไรอีกอ่ะ ได้เบียดขาวแล้ว1กระบอก2ตัวสุดท้าย โอ้บอส ถึกมาก
อืม
อุ้ย อะไรไม่รู้ครับกระเป๋าผมว่าของดี เพลินๆ ว่าเกลือไหมก็ค่อนข้างที่จะ เกลืออยู่นะแต่มันคือของฟาร์มครับบอสเกิดเยอะขนาดนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่ง เก็บดู VS เก็บ VS ดีกว่า เผา เงิน เผาอะไรโอ้400 โลจุได้40ช่อง กระเป๋านี้จุได้ 5,000 โลเหรอกระเป๋า นักเรียน นี่ถึก55นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมคร่าวๆในการฟาร์มบอสโอ้โหดูดิแป๊บเดียวดูบอสเกิด ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปดู PVP กันเลยดีกว่าเราไปนัวกันดีกว่าครับผมเจอกัน
ดูดิเฮียมันยิงคมชิบหายไอ้สัตว์ มันยิงโคตรคมเลยอะ
ชั้นไหนวะ
โอ้โหชั้นแรก ดูดิเฮียแม่งคมจัดอะ
มึงไม่ยิงเซตใหญ่มึงมายิงพวกกูไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ปืนเชี่ยเนี่ยแม่งแรงชิบหายไอ้สัตว์แล้วแม่งเชี่ยนี่แม่งจับแม่งยิ่งโหดไปเลย
เออใส่ก่อน
คุย เฮ้ยมันยิงทะลุบังเกอร์ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย ไม่จำเป็นต้องโชว์หรอกครับ เวล6โอ้หลังครับเอ้า มันยิงกูได้ไงอ่ะ ใครยิงกูอ่ะ
マジか。領域展開。無料空想。
ยิงไม่ตายเหรอ มาเลยเดอร์คาบูโต ดักหรือเปล่าไม่ดักแต่น่าจะดักบันไดบน อยู่บนนะกายระวังนะ มืดละหัว
กายระวังนะกูกำลังขึ้นไป
กูตายคนแรกตลอดเลยเฮีย
ทางกูโดนในนั่นแม่งยิงแบบปุ๊บปุ๊บกูโดนหัวกูตลอดเลยเฮีย
เอาดิมีคนละที่เหรอ
เสียไอเอาจริงดิเหี้ยโหดเกินไอ้
ไอ้เจนไอ้
อย่างนี้ยังอย่างนี้ใครไหวอะไอ้
รออะไรอ่ะ มาดิ กูอิ่มเลยตอนเนี้ย ขึ้นมาเก็บของเลย
ไงกำลังไปเพื่อน
ตรงนี้ปืนยิงง่ายอยู่นะครับใช้ได้ครับปืนนิ่งนะ
เฮียกูแตกเลยไม่ทันเก็บของเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุบังเกอร์ได้ไงวะ
นั่นแหละเลยครับยิงได้ไง
ไอ้เหี้ยเนี่ย 3 รอบแล้วกูโดนมัน3 รอบเลยสัตว์รอบแรกหันหลังให้กูยิงเข้าหัวกู แต่รอบสองก็โดดยิงกู
มาแล้วเฮีย
รอบสามเลย
กูมาแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยหลังอยู่หลังบังเกอร์ไม่ยิงกูตาย
บริษัท
นี่อะไรไม่ได้กูงงวะ
ให้ตอนเราเซตอะไรมาตบอีกเนี่ย
อ้าวเพื่อนทำไมทำอย่างนี้
ลัมเบอร์เลย
ไอไล่มาฟักเกอร์
พี่ตาไก่ก่อน พี่ตาไก่ก่อน
ว่าไม่ใช่นะไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่รู้
ใช่
อ่ะใครไม่ร้องกูร้องก่อนเลยสัตว์แปลกๆไอ้เหี้ย
แปลกๆ
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้กายมันบอกพี่แปลกๆแล้ว
ชื่อไอ้ตัวทีอ่ะ
ตัวที
ทีเหี้ยทุกอย่าง
ทีไทยแลนด์ป่ะครับ
TER
เออมันแปลกๆเว้ย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยแต่กูคิดว่าใช่ว่ะ
โหเพื่อนอย่าไปร้องเพื่อนเขาไม่โหดคนนี้เขาไม่โหดเขากาก
ถ้าไม่ใช่ขออภัย
กากอะไรไว้เหี้ยอยู่หลังบังเกอร์มันยังยิงกูโดนเลย
ก็กูบอกอยู่ว่าเขากากไงไม่เชื่อกูไง
โอเค
เจ็บ
ไม่ใช่
หลังก็มี
เฮียขี้เกียจแบกของลงเลย
หมดละอ๋อสวยแล้ว
อันนี้เห็นด้วย
ของแม่งก็เก็บช้าชิบหาย
อันนี้เห็นด้วยอีก
มันทำเพื่ออะไรวะให้เก็บช้า
ไม่รู้เหมือนกันแต่บางคนรู้สึกเหมือนกูว่ามันเก็บไว้นะบางคนอ่ะ
กากทุกตัวมึงไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> เออ
บอกเลยมีเซิร์ฟนี้แรงจัด
ดูดิ
มันมีไรพันยังได้อะ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะกูวิ่งมาทางนี้
เพื่อนมึงตีเยอะดิ
นี่ไงอีกอ่ะ ไอ้กูงงไว้ให้มันรู้ได้ไงวะ
อะไรเด็กรู้ได้ไง อยู่ข้างบนมีไหมเนี่ย ข้างบนด้วยเหรอ
หลังเพื่อนหลัง
ชั้นแรกเหรอ มาชั้นแรกใช่
ชั้นไหนวะ
ชั้นแรก
มึงไม่ยิงเซตใหญ่มึงมายิงพวกกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเผื่อจะรู้ว่า
เซตปกติเพื่อน ไม่ใช่เซตใหญ่ เฮ้ยโดนอะไรวะ วันนี้โปรเทค
BBUA แม่มันคมเนาะ
ใช่ไง
<laughs> ไอ้นี่
แปลกแปลกใจวะ
วิ่งขึ้นมาไม่รู้เรื่องเลย
บอกเลย
แม่มันแบบเดินสวนกูแล้วมัน สวนกูหลับอ่ะแบบเดินสวนนะแล้วก็กูตายเลยอ่ะ
ใครคนไหน
<laughs> เอ้ยอะไรวะ
BBUA อ่ะ
ข้างบนเหรอ
ก็โตกันเลยไปเลยสิวะ ไปเหลือกูเก็บมั่งคนนึง โอ้ยไม่เหลือให้กูเลย
ข้างบนมีเนี่ยในทางเดินเนี่ย
พวกแม่งคมมากเลยนะเว้ย คมแบบคมเวอร์เลยอ่ะ
โอ้มันถึกจังวะ โอ้กลายไปโดนพี่กลายไปโดนพี่ โอ้พี่ล่วงผมก็ได้ เกือบตายแล้วเกือบสิ้นชีพแล้วแต่กินน้ำมืดเลยน้ำมืดตื่นเลย โอ้โหพี่ตาย
ระเบิดนิ้ว
อยู่ชั้นไหนนะ
ปืน
ชึบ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 ไม่เจอใครเลย อุ้ย จิ้ม อยู่ดีก็เงียบไปคน มีอ้อมหลังมาด้วยนะ ฉลาดจริง
เฮ้ย
ๆ <laughs> ไอ้ <laughs> โดนดักประตูนะบอกไว้ก่อนโดนดักประตูนะ ล่าสุดพวกยิงกันเองหน้าโซน อุ้ย
มันบวกเลย
Headshot headshot headshot
ปืนมึงก็ตรงกันเกิน
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ครับ โอ้โหจะตาย เกือบแล้วเกือบทิ้งชีพแล้วกู
คนมีคน stream แล้ว
ไม่ stream แล้วใคร stream
ชื่อไออะไรไอจี
ไอเอ็กอะเหรอ
ใช่
น่าใจเนี่ย แต่ไอคนที่ตายอะ เนาะไอ้นี่มัน
<laughs> เรา
อืม เนี่ยจะเล่นนี่ อู้จะตายโดนคนรูด โอ้โห เข้าข้าง
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking.